บ้าพี่เพิ่งเจอหาตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
หรอ นี่เพื่อนๆ เฮ้ย
แล้วคุณไทยนี่
ว้ายอะไร เฮ้ยขวาไว้ขวาไว้ขวาไว้ ขวาไว้ขวาตุ๊กแกไว้
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่ปื้มอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่นั่นนะครับ
อยู่ที่หาดจอมเทียนพัทยาใช่ไหมครับ
ตอนนี้เพื่อนกำลังเล่นน้ำอยู่
ตอนนี้พี่ปื้มกำลังเล่นน้ำอยู่ครับ พี่ปื้มต้องใส่ไปก่อนนะเดินใส่ขาลงไปก่อนแล้วยกขึ้น ยกขึ้นโอเค อ้าวลงไปเลยลงไปเลย ปื้มลงไปลึกเลยเหรอ ว้าย
ดังแล้ว
พี่ปื้มมีห่วงยางนะครับหาสิ่งมีชีวิตในทะเลหน่อยพี่ปื้มเจอไหมเจอไหม มีสิ่งมีชีวิตไหม <laughs> พี่ปื้มกลับไม่ได้อะ <laughs> เอามือไหว้ดิเอามือไหว้มา เอามือไหว้มา เลยมันเลย ใกล้ถึงแล้ว ปล่อยลอยนี้ลงไปกลางทะเลเลยนะมาขุดทรายกันดีกว่าพี่ปื้ม
เลย
นี่แมคโครพี่ปื้มครับ
แล้วก็ขุดในหลุมนี้
อ๋อเดี๋ยวพี่ปื้มจะแมคโครขุดหลุมนี้นะครับเอาให้เจอสมบัติเลยนะ
อ้าวทำไมตักไม่ได้
ฮะ
นี่ไงจ้ะ
ตักได้แล้วโอเค โอ้แมคโครนี่บิ๊กฟุตเลยนะพี่ปื้มดูดิ
แมคโครบิ๊กฟุต
ใช่ไหมยกสูงเลยอ่ะโอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับพี่ปื้ม
เพื่อนเพื่อนครับปั๊มเล่นได้หาย
ฮะบล็อกปั๊มทรายเหรอ
ใช่หาย
หายไปไหนอ่ะ เอา พี่ปื้มไปฝังไว้ที่ไหน มีหรือเปล่า เฮ้ยไปฝังแล้วจำได้ไหมล่ะ จำไม่ได้เลยใช่ไหมมันอยู่ตรงไหนอ่ะเนี่ยพ่อเห็นมันโผล่ขึ้นมาฟ้าๆใช่ป่ะ อ๋อ เจอแล้วหอยหนึ่งตัว
เดี๋ยวปลาดาว
เดี๋ยวปลาดาวพี่ปื้มฝังไว้ตรงไหนที่เดียวกันป่ะ
กุ้ง
กับกุ้ง พี่ปื้มฝังไว้ที่เดียวกันหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ที่เดียวกันป่ะขุดเลยขุดขุดขุด
เดียวกัน
นั่นสีอะไรอุ้ยไม่ใช่
ก้อนหิน
ก้อนหิน มาพ่อจะช่วยขุดครับ อยู่แถวนี้หรือเปล่า
ตรงนี้เปล่า
พี่ปื้มฝังลึกเหรอ
คอนลึก
อ้าวหายไปแล้วช่วยด้วยเพื่อนๆนี่มาขุดหาแถวนี้เปล่าพี่ปื้มมาลืมไว้แถวนี้หรือเปล่ามาดู
ที่ไหน
เนี่ยพ่อเหมือน พ่อพี่ปื้มขุดแถวแถวนี้นะลองขุดดูซิมีหรือเปล่า
พ่อช่วยขุดหน่อย
ช่วยกันขุดนะ อาจจะเจอนะครับ มีไหมอ่ะไม่มีเลยเพื่อนๆ พี่ปื้มฝังไว้ตรงไหนอ่ะ เจอไหมพี่ปื้ม
เจอ
ไม่เจอเลยเหรอพี่ปื้มพ่อเจออะไรด้วยอ่ะมาดูเร็ว นี่ พ่อเหมือนเจออะไรแปลกๆขุดเร็วไมโครขุดเร็ว เหมือนเราจะเจออะไรบางอย่างเพื่อนๆอุ้ย เนี่ย เหมือนเจอฟอสซิลเลย
บ้าพี่ปื้มเจอหาตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เหรอนี่เพื่อนๆเนี่ยเราเจออะไรก็ไม่รู้อ่ะเอ้ย เฮ้ย
ยังไม่
อะไรอ่ะ
เห็นหัว
อะไรอ่ะ
ยังไม่เห็น
เอ้ย เร็วน้ำราดหน่อยเร็วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขุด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 ทางนี้ใช้นี้ขุด
อาจจะขุด
ขุดเร็ว เหมือนเราจะเจออะไรบางอย่าง เฮ้ย
แล้วขุดให้พี่
จะต้องเป็นสิ่งมีชีวิตแน่เลย
ต้องด่วนเลยครับต้องด่วนเลย
ด่วนเลยต้อ
ตรงนี้ด่วนนะครับ
งเป็นสิ่งมีชีวิตแน่ๆเลย หุย
จะห่างแล้ว
หางมันยาวมาก เฮ้ยทำไมมันตะปุ่มตะป่ำแดงๆนั้นน่ะ ขุดขุดขุด
บัวหน่อยทำไม มันยากจังอะ
มันยาวมันใหญ่จังเลยอ่ะมันคืออะไร รอลุ้นดู ว้ายอะไร ตุ๊กแกยักษ์ว้ายมันลอยไปแล้ว มันลอยไปแล้วเว้ย มันลอยไปกับพี่ปื้มแล้วตุ๊กแกยักษ์ ทำไมมาอยู่ในนี้ได้ล่ะพี่ปื้ม
ของปลอม
ของปลอมเหรออุ้ยดูดิ มันน่ากลัวมากเลยนะเพื่อนๆมันดำน้ำแล้ว
มันดำน้ำเร็ว
เอ้ยเอาไปอีกแล้วว้าว พี่ปื้มมาลึกลึกเร็ว ตุ๊กแกลอยไปแล้วเพื่อนๆตุ๊กแกลอยตายเลย ทำยังไงโอ้
เราเอายามีต้องเอามาดิคอนไปช่วย
ต้องเอายูนิคอนไปช่วยตุ๊กแกเร็ว
ว้าวไปนู่นแล้ว
ไปนู่นแล้วพี่ปื้มขึ้นยูนิคอนก่อนขึ้นยูนิคอนก่อน
ตุ๊กแกลอยไปนู่นแล้ว
โอ้ตุ๊กแกมันลอยตายไปนู่นเร็ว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  พี่ปื้มจะเอายูนิคอนไปช่วยแล้วครับเพื่อนๆว้ายรอก่อนนะตุ๊กแก ตุ๊กแกรอพี่ปื้มก่อนนะมาถึงแล้ว โอ้ยขวาไว้ขวาไว้ขวาไว้ ขวาไว้ขวาตุ๊กแกไว้โอ้เย่
ขึ้นฝั่งแล้วตอนนี้เราจะขึ้นฝั่งแล้วครับ
ไหน ตุ๊กแกได้รับความช่วยเหลือแล้ว ตุ๊กแกได้ <laughs> ถือไว้ถือไว้ ตุ๊กแกได้รับความช่วยเหลือจากพี่ปื้มแล้วครับ ตอนนี้พี่ปื้มยูนิคอนเรากำลังขึ้นฝั่งนะครับไปเลย ตุ๊กแกไปอีกแล้วเพื่อนๆช่วยด้วยช่วยตุ๊กแกด้วย ช่วย ตุ๊กแกมันมาอีกแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้มีเพื่อนๆมันเล่นเต็มเลยใช่ไหม อ๋อเป็นถังเนาะถังกั้นไว้เนี่ยพี่ปื้มเราเจอปลาด้วยนี่ปลา ว่ายไปนู่นแล้ว
ไหนอะ
ไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวจะ จับปลา
ปื้มจับปลาเหรอมีที่จับไหม
ปลาตัวนี้ไง
โอ้มีถังจับปลามันด้วย
ได้ ได้จะน้ำ
ได้จะน้ำเหรอโอเค โอเคเดี๋ยววันนี้ขอพี่ปื้ม ไปหาปลาก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ